ทำนายฝันช่องต้องมนต์ ฝันว่าฝันเห็นฉลาม เป็นได้ทั้งดีและร้าย หนึ่งดีสามร้าย พร้อมเลขเด่นเลขนำโชค หากท่านฝันถึงฉลาม สามารถแบ่งคำทำนายได้สี่แบบ ดังที่ท่านฝัน ดังนี้ แบบที่หนึ่งก็คือ หากท่านฝันเห็นฉลามขาว หรือฉลามยักษ์ ทำนายได้ว่าท่านจะมีโชคลาภ มีโชคในหน้าที่การงาน ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ได้รับความเมตตาจากผู้บังคับบัญชา ทำให้การงานเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป แต่หากท่านฝันแบบที่สอง ฝันเห็นฉลามจะกัด หรือพยายามกัดเรา ข้อนี้ต้องระมัดระวังในการใช้จ่าย โดยเฉพาะท่านที่ใช้จ่ายมือเติบ เพราะอาจทำให้เกิดปัญหาติดขัดทางด้านการเงินในอนาคตได้ ช่วงนี้ทำอะไรจะต้องรอบคอบ มีศัตรูคอยจ้องเล่นงานท่าน เวลาที่เผลอ รวมถึงจะมีคนอื่นๆเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการตัดสินใจของท่านด้วย และฝันแบบที่สามก็คือ ฝันเห็นฉลามหัวค้อน อันนี้ทำนายได้ว่า แม้จะเหน็ดเหนื่อยพิเศษในช่วงนี้ แต่ความสำเร็จก็รออยู่ข้างหน้า อย่าเพิ่งล้มเลิกความตั้งใจ ช่วงนี้ท่านอาจจะมีงานที่ต้องหนักก่อน แต่หากอดทนผ่านไปได้แล้ว ความสำเร็จจะรออยู่เบื้องหน้า และแบบสุดท้าย ฝันเห็นฉลามหลายตัว ฝูงปลาฉลาม อันนี้อันตราย เนื่องจากหากฝันแบบนี้แล้ว ท่านจะต้องมีเรื่องเครียดและปัญหารุมเร้าหลายอย่าง กว่าจะสบายต้องฝ่าฟันความยากลำบากในหลายๆด้าน ส่วนในเรื่องของความรักนั้น จะเกิดปัญหา ท่านต้องหาเวลาปรับความเข้าใจกับคนที่เรารัก ไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดปัญหากับความรักของท่านได้ และหากท่านเชื่อในโชคลาภและต้องการเสี่ยงโชค เลขเด่นก็คือเลขสี่ เลขรองก็คือเลขหก เลขเด็ดเพื่อการเสี่ยงโชคก็คือ สี่หนึ่ง ห้าหก แปดหนึ่ง สี่หนึ่งหก หนึ่งแปดเก้า และแปดศูนย์หนึ่งนะ ขอให้ทุกท่านจงมีโชคและลาภลอย สาธุ